พักหัวใจนางเอกซุปตาร์บินเที่ยวเมืองนอกหลังประกาศตัวเป็นโสด ปิดตำนานรักข้ามช่องที่ทำเอาบรรดาแฟนคลับช็อกไปตามๆกันสำหรับอดีตคู่รักซุปตาร์เวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศและเบลล่า ราณีแคมเปนที่ตัดสินใจยุติสถานะความรัก 9 ปีแต่ยังคงเหลือไว้ในสถานะความเป็นพี่น้องที่หวังดีต่อกัน โดยทางด้านของเวียร์นั้นเจ้าตัวได้ออกมาเผยว่าตอนนี้มีสาวคุยแล้วเป็นคนนอกวงการนั่นเอง ล่าสุดทางด้านเบลล่า ราณีและแก๊งเพื่อนนั้นรวมถึงผู้จัดการได้เดินทางไปกับแก๊งและผู้จัดการส่วนตัวบินลัดฟ้าไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งงานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นทริปพักใจของนางเอกสาวหรือไม่แต่อย่างใดทีมงานที่นี่ .com ก็ขอให้สาวเบลแฮปปี้กับการท่องเที่ยวอีกครั้งนี้นะคะ